อะไรกันคะ จะไม่มีได้ไง พวกเราทำงานมาทั้งปีเพื่อรอโบนัสเลยนะคะ
พวกคุณสนใจลาออก แล้วมาสมัครงานที่บริษัทผมไหมครับ เงินเดือนดีนะครับ
ลาออก
นี่คือโบนัสประจำปีของทุกคนนะคะ
นี่มันอะไรกันคะ มีแต่ซองเปล่า ท่านประธานอธิบายมาให้พวกเราเลยนะคะ
เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าคะ บอกพวกเราได้นะคะ
คือ ยอดขายปีนี้ของบริษัทเราทำได้ไม่ถึงเป้า แล้วอีกอย่าง บริษัทก็ไม่ได้กำไรด้วย บริษัทต้องมีภาระค่าใช้จ่ายหลายส่วน เพราะฉะนั้น ปีนี้บริษัทไม่มีโบนัสให้นะคะ
อะไรกันคะ จะไม่มีได้ไง พวกเราทำงานมาทั้งปีเพื่อรอโบนัสเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ฉันกะว่าจะเอาของฝากกลับไปฝากพ่อกับแม่ที่ต่างจังหวัด แต่นี่อะไรกันคะ ไม่มีโบนัสแบบนี้ ฉันกลับไปก็มีแต่อายสิคะ แล้วฉันจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนล่ะคะ
ทุกคน ใจเย็นก่อนสิ
จะให้ใจเย็นได้ไงไมค์นี่มันเรื่องใหญ่นะ
ฉันต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะ ประชุมวันนี้ ฉันขอจบเพียงเท่านี้ ขอตัวก่อนนะคะ
ขอโทษ ท่านประธานพูดออกมาได้ยังไงคะ ท่านประธานคะ ท่านประธาน เดี๋ยวก่อนสิคะ แล้วที่นี่จะทำยังไงเนี่ย
โอ้ย ปีใหม่ปีนี้เราไม่ได้กลับบ้านแน่ๆเลยอะ
ไม่เป็นไรหรอกยิป ปีนี้แกก็ส่งเงินให้พ่อกับแม่ไปก่อนสิ
แล้วจะเอาเงินที่ไหน โบนัสก็ไม่ได้อะ
เออจริงด้วยอ่ะ ฉันก็ลืมไปเลย อ๋อ เงินเก็บไง แกก็โอนเงินเก็บไปก่อน
นี่พวกแกไม่เดือดร้อนเลยเหรอ นี่มันโบนัสประจำปีของเรานะ
โบนัส ชื่อมันก็บอกอยู่ว่าเป็นเงินที่ได้นอกเหนือจากเงินเดือนอะ บริษัทมีสิทธิ์ที่จะให้มากหรือน้อย หรือว่าไม่ให้เลย ซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับผลกำไรของบริษัทอะ
แต่มันก็ไม่ควรไงไมค์เราทำงานหนักมาตลอดทั้งปีอะเราไม่ได้สักบาทอะอย่างน้อยมันก็ต้องได้2 เท่าสิ
เอ๊ะหรือว่า ท่านประธานกำลังมีปัญหาอยู่
คุณเชอครับ เงินที่ค้างผมไว้ เมื่อไหร่จะจ่าย
ถ้าฉันมีฉันจะรีบไปจ่ายเลยค่ะ
แล้วเมื่อไหร่จะมีล่ะครับ
อีกไม่นานหรอกค่ะ ภายในสิ้นปีนี้แหละค่ะ เห็นใจฉันหน่อยนะคะคุณก๊อฟ นี่ขนาดเงินโบนัสของพนักงาน ฉันยังไม่มีไปจ่ายเขาเลยค่ะ
แต่บริษัทของคุณกำลังจะเจ๊งนะครับ ผมว่าคุณปิดบริษัทเลยดีกว่า สงสารพนักงานเขา
ไม่ได้นะคะ ฉันจะปิดบริษัทนี้ไม่ได้ เพราะว่าฉันเป็นคนสร้างบริษัทนี้ขึ้นมาเองกับมือ
งั้นผมจะให้เวลาคุณถึงสิ้นปี ถ้าคุณยังไม่มีเงินมาคืนผม งั้นคุณเตรียมตัวเจอผมที่ศาลได้เลย
ถึงขั้นขึ้นศาลเลยเหรอวะ ขออนุญาตค่ะ นี่คือเอกสารที่ท่านประธานจะต้องเซ็นค่ะ
อ๋อ ได้สิ อืม
คือ
เธอมีอะไรเหรอ
ท่านประธานมีเรื่องอะไรหรือเปล่าคะ เห็นทำหน้าเครียด
อ๋อ เปล่าหรอก เธอกลับไปทำงานของเธอเถอะ เอ้า มัวยืนอยู่ทำไม กลับไปทำงานสิ
ๆอ๋อ ค่ะ ทุกคน ฉันมีเรื่องจะเมาส์
นี่รีบพูดมาเลย เมื่อกี้ฉันเห็นคุณก๊อฟเดินออกไปน่าเครียดมากเลยอะฉันว่าต้องมีอะไรแน่
เออ ใช่ เรื่องใหญ่มากเลยใช่ปะ
คือว่า
<coughs>
ท่านประธานมีอะไรหรือเปล่าคะ
เปล่าหรอกจ้ะ ฉันก็แค่จะมาบอกพวกเธอว่า เย็นเนี้ยอยู่ทำโอทีให้ด้วยนะ พอดีว่าลูกค้าเนี่ย มาเร่งงานให้ส่งก่อนกำหนดนะ
อะไรนะคะแต่ว่า
ไม่มีแต่อะไรทั้งนั้น ตามนี้นะจ๊ะ
โบนัสก็ไม่ให้ นี่จะมาเร่งงานอีกทนไม่ไหวแล้วเว้ย
ถ้าทำงานกันเสร็จแล้วเนี่ย ก็อย่าลืมปิดไฟปิดแอร์แล้วก็ปิดสวิตช์คอมกันด้วยนะ ตอนนี้อะไรที่ประหยัดได้ก็ช่วยกันประหยัดหน่อย
อะไรกันนักหนาวะเนี่ยฉันจะไม่ไหวแล้วนุ้ย
ใจเย็นก่อนอีฟ
ไม่ยงไม่เย็นมาละวันนี้ต้องคุยกันให้รู้เรื่อง
ฉันไปด้วยอีฟ
บริษัทกำลังจะล้มละลาย
อะไรนะ
ล้มละลาย
เดี๋ยวคนอื่นก็มาได้ยินหรอก
ไม่ นี่ แกพูดเรื่องบ้าอะไรเนี่ยมันจะเป็นไปได้ไง
นั่นน่ะสิ เมื่อเช้าท่านประธานเป็นคนบอกเองไม่ใช่หรอ ว่าแค่ทำไม่ถึงเป้าไม่ใช่ขาดทุนซะหน่อย แกไปฟังเรื่องนี้มาจากไหน
ฉันเนี่ยได้ยินมาเต็มสองรูหูเลยนะ ว่าคุณก๊อฟเนี่ยมาทวงเงินท่านประธานถึงที่บริษัทเลย แถมท่านประธานก็ไม่มีเงินจ่ายด้วยอะ เราก็ยังบอกอีกด้วยนะว่า บริษัทเราเนี่ยกำลังจะล้มละลายแล้ว
เฮ้ย ที่เขาพูดมันเรื่องจริงเหรอเนี่ย เฮ้ย นี่ ฉันจะตกงานเหรอเนี่ย
เย้ วันนี้ทำงานวันสุดท้ายละ
เสียดายเนาะ ปีนี้ไม่ได้กลับบ้านเหมือนคนอื่นเลย อิจฉา
อิจฉา แต่ทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ยนะครับ
คุณก๊อฟ
นี่พวกคุณยังมาทำงานกันอยู่เหรอครับ น่าสงสารจังเลยนะครับ ผมเนี่ย ให้พนักงานของผม อยู่ตั้งแต่3 วันก่อนแล้วนะครับ
โห น่าอิจฉาจังเลยนะคะ
แน่นอนสิครับ ใครทำงานกับผมเนี่ย ผมดูแลอย่างเต็มที่ แล้วปีนี้เนี่ย พวกคุณได้โบนัสกับคุณเท่าไหร่ละครับ เงียบ เงียบทำไมล่ะครับ ผมรู้หมดแล้ว
พวกเราไม่ได้โบนัสค่ะ
ก็ไม่แปลกใจเท่าไหร่นะครับ บริษัทที่ไปไม่รอดแบบเนี้ย ตอนนี้ ผมขอฝากพวกคุณก่อนนะครับ ให้บอกเจ้านายของคุณ ว่าใกล้ถึงกำหนดที่ต้องจ่ายเงินผมแล้ว หายหน้าหายตา แต่จริงๆแล้วเนี่ย ผมไม่อยากมาทวงผ่านพวกคุณหรอกนะครับ แต่เจ้านายของพวกคุณเนี่ย มันไม่ได้เรื่องจริง
โห น่าอิจฉาพนักงานบริษัทของคุณก๊อฟจังเลยนะคะ
พวกคุณสนใจลาออก เรามาสมัครงานที่บริษัทผมไหมครับ เงินเดือนดีนะครับ
ลาออก
แถมโบนัส สวัสดิการก็ดีอีกด้วย ไม่เหมือนกับที่พวกคุณทำอยู่ตอนนี้หรอกนะครับ
คือ
ค่อยๆคิดนะครับ ใจเย็นๆไม่ต้องรีบตัดสินใจหรอกครับ งั้นเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับ ผมรอพวกคุณมาสมัครอยู่นะครับสาวๆไปก่อนนะครับ
พวกเราสามคนตัดสินใจดีแล้วค่ะ
นี่ หมายความว่ายังไง
พวกเราต้องขอโทษด้วยนะคะที่ต้องทำแบบนี้ แต่ว่า พวกเราจำเป็นจริงๆค่ะ
ขอโทษด้วยนะคะท่านประธาน หวังว่าท่านประธานจะเข้าใจนะคะ
ไม่เป็นไรหรอก ฉันเคารพการตัดสินใจของพวกเธอ ไม่มีโบนัส คงไม่มีใครอยากอยู่บริษัทนี้สินะ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ คือ
เอาเป็นว่า พวกคุณไปเถอะ ฉันเข้าใจแล้ว สุดท้ายพอเราหมดประโยชน์ ก็ไม่มีใครอยากจะอยู่กับเราแล้วสินะ
เราทำแบบนี้มันดีแล้วใช่ไหม
ฉันว่ามันเป็นทางออกที่ดีที่สุดแล้ว
งั้น เราก็แยกย้ายกันเถอะ ไป
100,000 ซองนี้ก็มี100,000ฮะ100,000นี่ มี100,000ทุกซองเลยเหรอเนี่ย หมายความว่ายังไงอะ
ท่านประธานคะ พวกเรารู้แล้วนะคะ ว่าตอนนี้บริษัทเราเนี่ยกำลังเจอวิกฤตกับอะไรอยู่ ท่านประธานคงเครียดน่าดูเลย แต่ต่อจากนี้ไม่ว่าจะเจอกับปัญหาอะไร ท่านประธานบอกพวกเราตรงๆนะคะ เราพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างเสมอ จำได้ไหมคะ เมื่อ3 ปีก่อน ฉันกำลังจะปลูกบ้านเล็กๆให้พ่อกับแม่ ท่านประธานก็ให้โบนัสฉันมา
ตอนที่ฉันมีปัญหา ก็ท่านประธานนี่แหละค่ะ ที่ยื่นมือมาช่วยเป็นคนแรก พ่อฉันป่วยท่านประธานก็เป็นคนติดต่อโรงพยาบาลให้ แถมยังจ่ายค่ารักษาให้อีก
น้องของฉันจะเข้ามหาวิทยาลัย ฉันไม่มีเงินจ่ายค่าเทอม ท่านประธานก็เป็นคน support ออกค่าเทอมส่งน้องเรียนจนจบด้วย แล้วแบบนี้จะให้พวกเรา ทิ้งท่านประธานลงได้ยังไงคะ
นี่เป็นเงินเก็บของพวกเรา ไม่รู้ว่าจะมากพอที่จะช่วยท่านประธานได้หรือเปล่า แต่ท่านประธานเอาไปเถอะนะคะ ปีใหม่ปีนี้ ขอให้พวกเราได้ให้โบนัสท่านประธานเป็นการตอบแทนบ้าง ให้เราได้ช่วยบริษัทที่เรารักอย่างเต็มที่ เพราะนี่ก็เหมือนบ้านของพวกเรา
ไม่ อีฟอัน
ท่านประธานจะเอาเงินมาคืนพวกเราเหรอคะ เก็บไว้เถอะค่ะ พวกเราเต็มใจให้
ฉันขอบใจพวกเธอมากๆเลยนะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
จริงๆแล้ว ฉันก็มีบางอย่างที่จะให้พวกเธอเหมือนกัน
100,000หมายความว่ายังไงคะ ท่านประธานโอนเงินมาให้พวกเราทำไมคะ
นี่เป็นโบนัสของปีนี้ ที่ฉันจะให้พวกเธอไง
ฉันไม่เข้าใจค่ะ ท่านประธานจะโอนเงินโบนัสมาให้พวกเราทำไมคะ ท่านประธานเป็นหนี้แถมบริษัทก็เกือบจะล้มละลายแล้วไม่ใช่เหรอคะ
จริงๆแล้ว ฉันแค่อยากจะลองใจพวกเธอน่ะ
ลองใจอะไรกันคะ ท่านประธานเล่นเป็นเด็กไปได้
ถ้าฉันไม่ทำแบบเนี้ย แล้วฉันจะรู้ได้ยังไง ถ้าวันหนึ่งฉันหมดผลประโยชน์ขึ้นมา ใครจะอยู่เคียงข้างฉัน แต่วันเนี้ย พวกเธอก็ได้ทำให้ฉันเห็นแล้วว่า พวกเธอไม่เคยทอดทิ้งฉันไปไหนเลย ฉันขอบคุณพวกเธอมากๆเลยนะ
โถ ฉันก็คิดว่าบริษัทล้มละลายจริงๆซะอีก ตกใจหมดเลยค่ะ
จะให้พวกเราทิ้งท่านประธานได้ยังไงล่ะคะ ลงเรือลำเดียวกันก็ต้องพายเรือให้ถึงฝั่ง ไปไหนก็ต้องไปด้วยกันเนี่ยแหละค่ะ
กลับบ้านกันได้แล้ว ปีใหม่เนี้ยฉันขอเธอเดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัยนะ
ค่ะ
ค่ะ ท่านประธานคะ งั้นพวกเราขอกอดท่านประธานหน่อยได้ไหมคะ
ได้สิจ๊ะ